สวัสดีนะครับใครที่กำลังมารับชม วันนี้ก็อยู่ที่ร้านพี่ปันดาวนะครับ วันนี้ไม้เข้าใหม่นะครับ ร้านพี่ปันดาวก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ วันนี้มีไม้เข้าใหม่มาเยอะนะครับ สนใจต้นไหนทักแชทมา <coughs> ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น กวักมรกต ดำยอดทองใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
2,500
ใช่ค่ะ นั่นเป็นฟอร์มกอค่ะ
ผมกอแล้ว2,500สวยเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สวยเลย ร้านพี่ดาวอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อยู่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เป็นดำด่างเป็นไม้เข้าใหม่หมดนะครับวันนี้
ใช่
ไม้เข้าใหม่ทั้งหมด ตัวนี้เป็นดำด่างนะครับ หัวน่าจะใหญ่อยู่ครับ ระยะห่าง ตัวนี้เท่าไหร่พี่
นี่6,900 ค่ะ
อันนี้ดำอะไรพี่
ดำส้มค่ะ
ดำส้ม
ค่ะ
6,900
ค่ะ
ดำส้ม6,900สวัสดีนะครับ13ท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดร้านพี่ดาวนะครับ ของพี่ดาวก็มีส่งตลอดเนาะ
ใช่ค่ะส่งตลอดค่ะ
อันนี้
แต่ไม่มีปลายทางนะคะ
6,900 ตัวนี้จะเป็นแคระ
แคะเลมอนค่ะ
เลมอน
แคะด่างเลมอนนะ
แคระด่างเลมอนนะครับ แคระด่างเลมอน
ค่ะ
ตัวนี้กี่บาทครับพี่
อันนี้50,000
50,000นะครับ
ค่ะ เพราะว่าน้องมีหลอดใหม่มาแล้ว
แคระด่างเลมอน
น้องมีนอมา2แล้ว เนี่ยค่ะ
แคระด่างเลมอน 50,000นี่นะครับ ไม้เยอะนะครับขายดีมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ช้างเผือกค่ะ
กวักมรกตยอดทองช้างเผือก
ใช่ค่ะ
กี่บาทพี่
ใน1,900ค่ะ
1,900นี่ก็ช้างเผือก
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้1,600
1,600
ค่ะ
นี่ละพี่
อันนี้ก็ช้างเผือกค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้1,600เหมือนกัน
ตัวนี้จะเป็น
หยอดทองค่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้สีสวยมาก
ดำยอดทอง ดำยอดทองเพื่อน
นี่ออก ม่วงเลย
ดำยอดทองอันนี้กี่บาทพี่
อันนี้1,900ค่ะ
1,900
ค่ะ
ดำยอดทอง กี่บาทพี่เนี่ย
อันนี้ก็1,900ค่ะ
1,900
ค่ะ
ไม้มีเยอะนะครับอันนี้เป็นไม้เข้าใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนังไก่ ไ
ไก่เขียวค่ะ
ก่เขียว
ค่ะ
กระถาง10 นิ้วกี่บาทพี่
อันนี้2,500ค่ะ
2,500พี่ไปอยู่ช่องนั้นเนี่ย บุตรสาคำครับขายดีมากรอบที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
20 กระถางไปหมดรอบนี้ได้มาใหม่
หมดค่ะ ค่ะ
นั่นแหละพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวฟูมิน
ค่ะ
ตัวนี้กี่บาทพี่
850ค่ะ
นี่นะครับรอบนี้คัดมา ขอดูตัวชมพูหน่อยพี่ ชมพูแท้ตัวท็อป
ค่ะ
มีกระถางเดียว
ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้1,900ค่ะ
1,900
ค่ะ
เรื่องพีชแล้วพี่
เรื่องพีช
เรื่องพีช
550ค่ะ
เรื่องพีชบุษราคำเรื่องพีช
ค่ะ
550
ค่ะ
ขอดูกระถางนั้นนะพี่ เรื่องพีช
นี่
550
ค่ะ
คือบุษราคำพี่เขาขายดีมาก
ขายรวมส่งค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นตัวกาย
ค่ะดำกายค่ะ
ดำกายกี่บาทพี่
490ค่ะ
490 490
ค่ะ
ดำกาย สวยงาม ดำนั่นนะพี่เสน่ห์จันดำอ่ะ สวัสดีนะครับ ต้นชาไม่มีครับฝนไม่ตก
ค่ะ
ฝนไม่ตกครับ ตกแต่ตอนเย็น
ค่ะ
จันดำ
ค่ะ
จันดำด่าง
ค่ะ
ขอราคาถูกๆหน่อยพี่
อันนี้250ค่ะ
รวมส่งยังครับ
รวมแล้วค่ะ
250มีกระถางเดียวเหรอพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยงามมาก นี่นะอันนี้นะ
อันนี้กรีน
กวักมรกตด่าง
ขาวการเขียวค่ะ
ขาวการเขียว ตรงๆนะพี่ อ่านมานี่พี่ เอาด่าง
อันนี้ด่าง อันนี้ด่าง
ด่าง สามกิ่งใหญ่ๆอวบๆงี้กี่บาทพี่
1,600อันนี้น้องก็ด่างนะคะ
ขาย1,600
จ้ะ อันนี้ก็ด่าง
เอา 1,600
ค่ะ
การส้มเลยพี่มีกระถางเดียว
ค่ะ
ขายยังไงเนี่ย
อันนี้3,200ค่ะห้าใบ
5 ใบ 3,200
ค่ะ
เอา มาประกายดาวหน่อยพี่ ใครอยากได้ต้นไหนก็
ค่ะทักมาได้เลยค่ะ
ทักมาได้เลย จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
อันนี้350ค่ะ
350ได้อยู่ ประกายดาว มา นี่นะครับ เป็นไม้เข้าใหม่นะครับ กวักใบโพ ด่างอะไรพี่เนี่ย
ดังสามสีค่ะ
กี่บาทเนี่ย
450ค่ะ
450เอามอนกระดูกก็มี
ค่ะ
ที่สำคัญอ่ะบุตรคำ นั่นแหละพี่ลองยกมาดูหน่อย
บุตร มันจะเป็นติดมินติดด่างนะคะ
บุตร มันจะมีติดด่างแบบเนี้ยแต่ขายในนาม
ใช่ค่ะ
ฟูมิน
ใช่ค่ะ
แบบนี้กี่บาทพี่
850ค่ะ
เอา มาสุดท้ายนี่ก็ขอเบอร์โทรพี่หน่อย
850
โชคกับฉันก็มี
ค่ะ
ขอเบอร์พี่หน่อย
088-858-2799ค่ะ
นี่นะครับ มีต้นพยุงไหมครับ ต้นพยุงไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
มีแต่ต้นมะค่า
ต้นมะค่า ใครอยากได้ต้นไหนก็ทักมานะครับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมเรานะครับ กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพี่ สวัสดีครับ